อ้าว
เอา
ก้านคอสิครับโอ้นี่มัน
เฮ้ก่อน
ว้าว มีเมนูเหรอมะ สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย เฮ้ก่อน
ครับเหมือนแล้วครับไม่ได้ไปเอวมาตั้งวางจ้างนะครับเออ
นี่ก่อน
วันนี้เอามาใส่กับฟันกันนะครับฝนก็อ้อย
ไม่จะไม่เหมือน
ครับ ไปเดี๋ยวน้องๆนะครับขอบคุณจะนั่งนะครับน้องๆหลายๆคนหลายๆท่านมาต้อนรับกัน
ต้อง เดี๋ยวนี้เขาจะบอกเขาก่อนก่อนเอาน้ำกำ
โดยเฉพาะน้องเซียนเนี่ยเนาะ นะครับโอ้ยินดีนะครับสทคนใหม่นะครับอ่าโอเค
ไม่ใช่เอาเอามีน้ำ มีน้ำหีบเออ
กลับมาน้ำเต็มถ้วยนะ
ไปเดี๋ยวไปใจกับฟันก่อน
เออเอาเอา กระบอก
อืม
เออหัวแล้วหัวแล้วตัดไฟ
นี่นี่
อืม
ทำไมก็ได้จับใจ
นี่นะครับเขาก็ใส่เม็ดนะตามมันนี่เปิ่นเนาะครับเนาะ ไปเบ็ด เดี๋ยวพอกับฟันก่อน
จับเอ็ด
เบ็ดไปก่อน ฮะ
พันเจ็ดเอาถอดปุ๋ยถอดปุ๋ยเข้ามา
<coughs>
เอามาเอามาเอามาเอ็ด เฮ้กัน
เออ
จะเป็นก็อุ้ยไปเพื่อมั้เอา
เอาไป
ครับ
เอาขาเด้อไปหาก้ามเนาะ
อืม ฮะ
อุ้ยเนาะ
อืม
ไปหาไก่
เนี่ยมาอยู่กันวังจ้างนะครับอืมวังจ้างนี่เป็นศูนย์เนาะ เห็นไหมโควิดเหมือนกันเชียงรุ่งก็เป็นศูนย์อืม มันเรา เชียงรุ่ง แมงมันกระโดดจะออกพูดถ้าฝนตกแล้วนี่
แล้วแล้วแล้วออกแล้ว
ฮะ อืม
จนจนก็เปิดก้อน
เออเอาหน่อยนะค่าโควิด
ไปงาน
เออ
เอาออกนะ
นี่นะครับน้องเบาเออเอากินไหม
ไอ้ยานแต่งหลอด สุกเขาไอ้ยา
<laughs> เออสุดยอดเออสอทอคนใหม่นะครับอืม ตำบลเวียงซุ้มนะครับเนาะ โอเคครับไปเวทใส่ไว้กี่หลังเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหลัง
ห้าหลัง อ๋อนี่ใส่น้อยเพราะว่าประเด็นนี้คือเปิ่นกำลังจะเก็บเกี่ยวกันอยู่เข้านะครับ
ห้าหลัง
มันพื้นที่ใส่นี่มันมีหนักเตือ
แม่นหนูก็บอกให้ออกมันก็ตัวไง
เออนะครับ เออกักตัว
เออ
<laughs> เอาวันนี้ก็วัดดวงเนาะ
วัดดวงอ่ะ
ไฟตีห้านี่โดนแน่
อืมไอ้ที่มันฟ้าผีฟ้าผีสำคัญ
<laughs> ไอ้หมูกักตัวพอไร อืม
หมูตีมันไปแอลดีๆนะจ๊ะ
เออหมูเอลดีๆระวังนะครับ
โดนอ๋อ
ทิ้งระยะห่างกันหน่อย
รัฐบาลก็ซ้ำมาออกกฎกักตัวกักเสือนี่ก็มันเลยบอกออกกันนะ
อืม <laughs> สภาพสาเป็ด เนาะ
เจ้าถิ่นหนูขาวหนูขาว
ลูกขาว
หนูขาว
ไปไม่ใช่ไผ่ไปบอก
ตัดไม้ท่าเนอะเดี๋ยวเอาลามหนู โอ้ลามหนู
ไปสามคนเขาเนาะ
สามคนนะปอ
ไปไอเวทนำไทยนำทีม อืม
ไปบอก
อ่านี่สั่งจองได้นะครับของเซียนเวทก้าลุงศรีก็สนับสนุนกันไปนะครับอืม ครับกับฟันหรือกับฝ้าผ่า ช่วงนี้มันยังแตะเตือเดี๋ยวช่วงหน้าก่อนนะครับอืม มันต้อมดีๆก่อน
ย่ำไปดีย่ำไหม
โอเต้
อันนี้มีอันนี้มีโอเคไปไปเอาสามหลัง
ไม่มีอ๋อ ไป ไปยังไงเวท
ทำทำ
อ๋อ โอเคครับ
เอ็ดทำสะพานแค่ไปกัน
สะพานแคบ อย่างที่คนไอเวทต้องทำใจนะมับเม็บมับเม็บมับเม็บ
ไอ้กูเห็นก้อนไหนอ่ะ
ใส่เกี้ยวหมาไปเลยโอ้ใครเอาอุ้ยมึงรู้เนี่ย อุ้ย อุ้ย หมื่นฝนตกโอ้ย
หวานหวานแล้ว
เนาะมานังเนาะ
เอาใส่ไว้ก็โอ้เอาฟันไว้ให้มันได้
เออกับฟันเหลือ
เอาใส่
แล้วปีจำไว้นะ
โอ้ก็จำกันนี่กับนี่ก็ดู
นี่ใส่ปากตัง ตังเข้านะครับ
ดูอยู่เนี่ย
ตังออก ตอนนี้วันน้าอยากให้ฝนตกเตือนนะครับ
ได้ก็ได้
สั่งได้นะครับกับฟันนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ติดต่อ
มันมาถึงฤดูกาลมันเถอะเนาะ
แม่น
เขาเหลืองมันโอ้
ถ้าช่วงฤดูกาลที่มัน
เอาบัตรตันนะ
เศร้ากับแต่แต่นี่ม่วนนะครับ
เอาน้ำแม่เอานะ
รับประกันพวกนี้
เออเรียบร้อย
เฮ้ย
เออ ไอเวทจะมีของใน เขาเปลือกเสก
อาจารย์เพชรจัดการละ
เขาเปลือกเสกไปหน่อยเออ แต่ทำให้มันดีเอามือมันลำใส่เนี่ยมาบ กินมันลำเลยเออ
ไปอยู่
ปีกมันตั้งเก่ากันเลย เกือบสักหมื่นเนี่ยโอ้ยเสียวเงาเฮ้ย มากับไอ้มับเป๊บมับเป๊บมับเป๊บซอยผมตันโดยคนเซนเวทผมว่าใส่เบ็ดว่ากับฟันนะครับ คนที่คนอี
ห้ากิโลประมาณสามสี่นาที
เออนี่มาแข่งเดินเลี้ยวโอลิมปิก ญี่ปุ่นนี่ นะเป็นเดี๋ยว มาเกินอาทิตย์อ่ะเอ็ดเนาะ เดี๋ยวนี้คงจะ เก็บเกี่ยวกันหมด
ใส่เบ็ดได้อ่ะตรงนี้นะ
โอ้น้ำยังมีอยู่ป่าอุ้ยป่านัก
สามคนโมงฮะใส่
นั่นน่ะ
ไงเนี่ยเขาจะมาใส่กันนะ
อ๋อ
ถ้าเกี่ยวข้อเซ็ตเขาใส่ตัวนี้ไม่ห้องก็เกี่ยวนะ
อ๋อ
เขาเป็นแบบรถบิดแล้วมันจะไม่ค้อนอยู่ในโมงนี่หมดอ่ะ
อ๋อ
นี่แค่น้อย
เรียกว่าลุงลึง
นี่แค่น้อย
ไม่กะ หวาน
ไม่แค่น้อย
โอ้แค่น้อยแค่น้อย ที่ข้ามจิ้มไฟเป็นไม้ไผ่ <laughs> เสียวครับโดนน้ำเกือกอกก็ได้ นี่จะเป็นคัน นาที่มันใหญ่ๆนะครับหนูชอบมันอยู่เอี้ยนะ หมื่น หมื่นเอ้ยแต่ อุปสรรคนักครับเวลามาถ่ายคลิปนี่นะ
แข็งหมด
เออโอ้ยเวทวะ วิ่งช่วงไปละ มันตัน
ใส่ก็ฟันบอกเคยหมาย อาศัยความจำตัวเก่า
อืม ยอดละ
นั่น นั่น
อ้าว
เอา
ก้านคอสิครับโอ้นี่มัน้
โอ
ว้าว
เธอ
มีเมนูเหรอ
กำลังไม่ใช่บ่
เนาะเมื่อได้กิน
กำลังไม่ใช่บ่ ตรงนี้
โอ้
น่าจะเหลือก็ฮะกันไว้เนาะมีใส่แล้วนี่ต้องมี
เหลือเหลือเหลือมันจะมี นี่ไอ้เวทใส่หอยหอยเตียนหอยเตียวมันแหละ
รู้แล้วกะดู
โอ้ปากหูแล้วดู
ใส่เพ่นะ <laughs> รู้ตายรู้ไหมนะ
อืม
เดี๋ยวบนนี่หลังมีสองเอาสองนะอาจจะมีสองตัว อาจจะซ้อนนี่แหละเออไปพอเอ็ดนี่นี่
นั่นอาจจะซ้อน ไอ้อย่างจี้กุ้งนี่นะ
ลายต้นกล้วยนี่
อืม
อาจจะซ้อนเนี่ย
อืมอย่างจี้กุ้งนี่
มีจะกุ้ง
อืม
มันแน่เนาะนี่นี่พอดูฮะเนาะ ถ้ามีตัวเดียวก็จบอะ
อืมวิธีการใส่
นี่หมอก น่าจะจอนจัดอยู่เอาไว้ได้ยังกันตัวอื่นไหม
เออเออ นั่นนะครับ ดีปัก
หลันว่าทีนี่ นั่นเนาะนั่น
โอ้ใส่นี่ห้าหลังเลย
นั่น เกียงดินนี่ห้าหลังน่าจะเนี่ยได้ตัวละโอเค
เออ
มาด้านอะไร
มันเกียงดินนะ
แน่น
เอ้า
ใจกันอ๋อไม่ใช่โอ้ตัวเก่าวะ
มันเกียงดิน
ตัวเก่าโบ
เอา เออหนูนั่นนี่ก็เจธรรมดาไงจะล่าเนอะ
เผาหน่อยเนาะ
เออเดี๋ยวให้ก่อนผัดกะเพรานะครับก็ติดตามเมนู
โอ้ตั้งคันนี่เสียจ้า
มานะ
เออมันกันนี่
เออ เป็นยังหนูแถวนี้ผมบอกว่ากำจัดขึ้นหน่อย
พอดีใจขนาด
นะครับตั้งว่างจ้างเลยนะ
บริษัทกับจัดหนูอี
เออเขาคบเข้าบน
เด็กเขียนเบอร์โทรติด ติดสองห้างเป็นไว้นายเนาะ
อ๋อ เออเออ
สอง อันนี้สองหลังแล้วเนาะ
เดี๋ยวฝากเบอร์โทรเนาะ
เหลือสาม
โอเคเดี๋ยวสามหลังนะครับนะติดตาม อ๋อแค่นี้รอบแรก สุดยอดแล้วครับ คือที่ใส่คงจริงง่ายนะครับนะ สถานการณ์เป็นไง
นี่เปิดดิ ฮะ
ไปแล้ว
มันมี
อ๋อ
ลง
ลง นะครับ มันออกเด้อ ปักหุ้มกันเลย
ฟังหูไงเขาเนาะไม่ไม่เอ็ดพอเอ็ด
อ๋อ
ไม่สอกเรือ
อืม
มีกะต้องมีกะนี่
อืมนึกออก
อืมเอา
ออกหรือมันจะเข้าแล้วน่ะ
นอนเฝ้างานนี่
<laughs> โอ้ย รอบหน้าเอาอุ๋ยมาบอก <laughs> มามีหลังลำเนี่ยนี่
สาม
สามตกลงกี่หลังห้าหลังหกหลัง โอ้ยยากยาก ยัง
อ๋อ
อ้าว
เยาวชน
ก้านคอสิครับ นี่กำลังกลับ
เอวนะ
โอ้เอวดุเนี่ย บอกให้ไปเอวจะไปเอว อืม หลงนี่โอ้ย
เดี๋ยวโตห้องไม่รู้จะไปง่ายไปไหนละหายากช่วงนี้เชียงราย
อืม เนาะ ร้อนช่วงนะครับ ตัวที่สอง ตัวน้อยเนี่ยแต่จริงอะพัดกับเพราลำ
เดี๋ยวเดี๋ยวลาบก่อนลาบหมด
เออก่อนจัดการ อืม จอด ไปไว้ที่เดิมนะครับ ไหน
นี่
เอา
โอ้ยตายตายก็ว่าเอ๊ะก็ว่าหลงก็ไหนใช่ไหน
โอ้ย อุ้ยเจ็ดไง โอ้ยแสดง
พูดเนี่ยพวกโมงบนบนไปหมดแล้ว พวกเขาเขาเปลือกคน
โอ้
โอ้สามสามตัวเกินคาดเอาเอ็ด
โอ้นี่มันได้ เออนี่มันได้จุบน้ำปลาร้อนนะ
เอา
ไอ
เอ็ด
ต้องได้จุบน้ำเผาเลยเลย
สามตัวโอ้ห้าตัวอีกนะ
อีกาสุดยอด
เออ
ห้าหลังครับ
ไปเก่าเนาะยันมอเนี่ย
ใส่เลยใส่เลย
ดินทุรนทุรายมานะก็ว่างง
ขนาดต้นแค่ความมันดีดแห้งเลยเนาะ
แหงกับดินกับ
นี่ตังเดินก่อน
ทางเดินนะ
นะครับ
ทางเดินเนี่ยน่าจะมีหลายตัวอยู่
ตังเตียวมันจะเป็นห้องอืม น่ากิน
หนูจอน
หนูโจร
เดี๋ยวสรุปแล้วเดี๋ยวเขาจะ อาจจะมาใจนะรอบนะ
เออตอนเจ้าเลยเนาะ
รอตอนเจ้าเลยเพราะว่านอนนี่เพราะว่าเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวจะได้กับฝากไอเวทถ่ายคลิปไว้ให้กำตอนเจ้าเนอะ
เดี๋ยวเอ๊ะ เออกับเดี๋ยวจะนอนกับกูก่อน
เพราะว่าผมมีภารกิจอยู่อ่ะเออต้องไป
เดี๋ยวจะนอนกับกูก่อน
ประจำการเข้าวงเข้าเว้นอยู่นะครับ
เนอะนอนกับกูก่อนแล้วก็เจ้าที่นำคน
ครับโอเค เออโอเค ไปเดี๋ยวคอยติดตามเมนูนะมาใส่กระฟันแล้วมาได้
โอ้สรุปแล้วคือไหน
สาม
ห้าสามตัวไอ้สองหลัง
ห้าหลัง
บะใส่เนาะเนาะ พอเนาะ
โอ้ สุดยอด
มีผูอยู่กะ
เออหันกลางมากกลาง
โอ้ตั้งใส่เพิ่มกัน
ใส่โอเคเอาเอ๊ะใส่ไปเลย คือปีจำได้เด้
ไอเวทบ่หมายนี่กันเนาะ
ปีจำมันได้ถ้าผมใส่
บอกหมายนี่หมายไว้อยู่มันลำมันมาหัน
ถ้าผมใส่ปีจำได้ยังไง
อ๋อ ตกน้ำเฮ้ย
ตกน้ำไปมาหัน
ว่าป้อ
นิ่มนี่น้ำ
มา
บ่ใส่บ่
ฮะ
ใส่บ่นี่ก็พอแล้วก็
พอแล้วก็
ผมเจ้าของใจผมใส่มาห้าหลัง
แม่น่ะ
เออไป
ต้องเพิ่มมั้ยเนาะเดี๋ยวผมลืม
โอเคครับ
เดี๋ยวที่เหลือเอาไปใส่บนคันโทนพุ่น
โอเคปลุก
ใส่เหล้าไว้
เออของ ครับไอเวท ถ่ายคลิปตีว่า ใจตอนเจ้านะครับ
นั่นหลังเนาะ
แล้วส่งมาให้เดี๋ยวผมจะก๊อปนะครับลงในช่องนะครับเนาะ
หลังก็มั่นใจไง
สามตัวไม่ใช่ธรรมดาละ
ไอ้ลูกซักไว้เนอะ ฮะเดี๋ยวบอกไทยลูกให้ซักไว้กำว่าเขาปราบให้แล้วนะเนี่ยไอ้อันบอลบอกว่า
บริษัทกับแป๊บหนูปลาเพื่อนแล้วนะ
เอาคำเตอร์
สุดยอดครับผม
จะนี่เขียนเดี๋ยว เบอร์เบอร์ที่สองห้าง
ติดห้างเนาะ
ถ้าถ้าหนูครบเข้าอย่างผมบอกเบอร์ที่เบอร์ไอ้ยันเบอร์ไอ้เวทเถอะ
เออ เออโอเคโอเคได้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 เวทเขาลุงสีเขาอยู่มาจัดการให้นะครับอืม
ผมคือบอกไอ้เนาะ
เออแน่นอนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเพี้ยเพิ่มเนี่ยแหละ
อืม เรียกเหมือนกันเลยเอาปุ๋ยมาอย่างกับเฮ้ยไม่ เรียบร้อยอ่ะ เอาครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเปิดก่อนดึงบอก
ไหน
พอถ้าข้ามลายเพศมันจะเตี้ยวง่าย
เอา
แล้วคุณมีน้ำเลย
เอาก็ยังหัวผ่า
ลูกกัน
ดู โอ้ย อุปสรรคนะครับในการใส่เบ็ดใส่กับฟันเนี่ยมันมันจะง่ายนะครับพื้นที่ นะครับโอเคครับ เดี๋ยวไปพอ เมนูกันนะครับของไอ้กอนนะครับเนอะ ครับ เออ อ๋อ นี่ที่ข้ามนะ ถ้าเปิดเอาง่ายขึ้นมองขนาดกัน
หมอกันนะกันม้วนลุ่มๆหมดแล้ว
ตลบตลบหลังเต้าอ่ะ
ดีแล้วดีแล้วคนง่ายที่ตายเนาะ
แต่นานในนี้แน่นอนไม่ไผ่ อะไรอันกี้จะเขาข้ามไหนไอ้
ไหน
ที่เป็นไม่ไผ่กี้
เออพูดแล้ว
ปูนปูนนะ
คนละส่วนคนละตีแล้วอืม
เอาข้ามมาเรา
เนี่ย
ต้มน้ำนะฮะ
พอจะเอ็ด เวทอย่างมันมันแป๊บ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 
สุดยอดนะ ตอนแรกมันใจผมอารมณ์เป่งนะ
เก้าต่อเก้าในวัดกันมันได้เลย เก้าต่อเก้าในวัดกันมันได้เลยนะเอาเก้ามันสองเก้า
นั่นฮะ
สูงก็ไม่ได้สูงตัวได้
นี่แค่ธรรมดานะ เดินธรรมดาอยู่นะ
ยอม ยอมอ่ะ
เขาเดินได้สมจันเนี่ย แค่นี้ฝั่งเตะก็พันเลยได้สมัย
เออ มันโผล่มาเจ้านะครับก็วุ่นวนนะครับไอเวทเขาจะกับก้อนเขาจะส่งคลิปให้พอ พอดีผมติดภารกิจนะครับ
อะไร
อ่า
อันนี้แมงอะไรนี่ แมงอะไร จำว่าเรากี่กิโล
อืม
นะปวดแข็งหมดละ
นักเนาะ
โอ้เสียครับ
เออนัก อ่ะปราบเสียงๆมาตั้งเพ อ่า อ่า
เอา อันนั้นตรงไอ้เขานั่นนะ
อ๋อครับผมปราบเลยเนาะ
เอาเลย
จัดเลย
ที่อย่างไรกันจะนอนนี่กัน
มา ไอเวทนะครับได้มาไอเวทต้องลกขนก่อนนะครับ
ที่ทำวิดีโอไว้สามสิบวิสามสิบวิก็ตัด
หลังจากได้หนูมาแล้วนะครับไอเวทว่าตัวที่จุ่มน้ำเนี่ยนะครับ
เนี่ยเสียน้ำเนี่ย
เออมาเผาเลยกับไฟนะครับเราต้อง ต้มน้ำนะครับ
เขายังกินก็
โอเคโอเคปลอดภัยเด้อ ขอบคุณมาก พอไอเวทจะลกง่ายว่าไงอะครับนะ
ไหนกา
ต้องใจน้ำมันเหมือนนะครับ
มันน่าจะแจ่มือแล้วเนาะ
เออเหมือนขนาดนั้นอะนะ นี่ครับ
อืม
วิธีการถอนขนของไอไอเวทนะครับ โอ้ยมันเซียนแท้เลยนี่นะ ตัวจอดอ่ะไอเวทก่อนก่อนก่อน นะครับเดี๋ยวคอยติดตามทำคลิปนะครับ
เดี๋ยวเราแป๊บ
อ่าตอนนี้ก่อนอันทำเมนู โอเคจะได้เวทมันพกขอฝากคลิปฮื้อกับเนอะ
อืมอืมครับ
ส่งคลิปฮื้อกำนะครับก่อนเพราะว่าจะ
ต่อไปละ
มีภารกิจ
อืม
ต้องไป บรรยากาศผูกนะครับ จะได้ถ้ามีเวลาว่างอย่างคนอื่นเนี่ยโอ้ยนอนแฮมเก็บมือกับเขาเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงเอาเจ้าทินดูแลนี่พ้นละ
เออโอเคโอเค
นอนนี่ละ
โอเคครับผม อ้าวเดี๋ยวจะกลับก่อนนะครับ ให้เวทเขาจะนอนกันที่เนอร์นะครับนี่นะปาโต้ เต้นตั้งหนุ่มกับมีนะครับขอบคุณพี่วันนะครับ
เที่ยวแต่ไอ้รถไอ้
โอ้ พี่สาวแสนสวย
กระออกไม้กันไอ้รถ
นะครับ อืมสนับสนุนเต้นมานะครับนี่น้องๆก็ได้ใจประโยชน์ตลอดนะครับ แต่มันขาดไปประมาณสักเห็นสักสองสามหลังเนอะพี่วันเนอะ แซ่บอีกวันเล่นโอเคเวทเดี๋ยวจะได้มื้อเก็บบรรยากาศตอนเขารับเขานอนพวกเนอะ
โอเค
เฮ้
เออฝาก
จัดไป
ฟองเนอะ
ไป
ว่าใครรับเร็วแล้วเปิ้นใครคนดังแล้วเปิ้น
ใจ เสียดายบุญ
ฮะ
ผม
อยู่ไง
ไอ้เนี่ยคนดังเลยเว้ย
อุ้ยอุ้ยนอนนี่เหรอ
นอนกันได้มาได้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 เบาเบา
เออเอาปิ๊ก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  เอาปิ๊ก
เอาเขา
ผมเอาจะได้ขายไปแล้วไอ้เนี่ยคนดังเลยเว้ย
เขาว่า อุ้ยว่า เวลานอนเนี่ยมันจม
ย้ำไปย้ำ
เป็นยาม เออนี่อย่างเลาะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวฝากกันเวทด้วยนะก่อนด้วยนะเก็บบรรยากาศตอนใส่กับฟันตอนเก็บกับฟันตอนเจ้านะครับมาฝากเลย
เออ เดี๋ยวนั่งตัวน้องผมก็ได้ บ้าบ้า
แต่ว่าคลิป
ปีบ้านต้องปีบ้านอย่างเดียว
คลิป ที่ว่าทำกับข้าวก็มีนะครับเออนะครับคอยติดตามแล้วกัน
นั่งเฮ้ยทิ้งทิ้งทิ้ง
นะครับ
ไม่ต้องสูบบุหรี่แล้ว
โอเคเวทฝากด้วยนะก่อนโอเคเนาะ
โอเค
ครับผมครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับผมเออครับผมขอบคุณครับเออ
เอา
โอเคขอบคุณ
ไอ้นั่นกล้องเหีย
ตังทีมงานตังนั้นอย่างก็
ไอ้แปลรถมา
บางจ้างเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
ไอ้
<laughs> สุดยอดน้องเรา
คุณ ได้เหลือตัวตัวน้อยๆมาก่อน นี่พอให้เจ้าได้